10 ขวบอยากให้มีความรับผิดชอบ เวลาทำการบ้านต้องสั่งย้ำๆ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำต้องสั่ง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  ความรับผิดชอบคือการที่เรามีหน้าที่แล้วเราทำเด็กเขากำลังอินกับสิ่งที่เขาทำอยู่ แต่ยังไม่ได้อินกับสิ่งที่เขากำลังต้องทำ มันมี2ประเด็นเด็กไม่รู้จักวินัยชอบไหลตามอารมณ์อันที่1อันที่2คือพ่อแม่ฟิกตามอารมณ์ตัวเอง กลับมาบ้านต้องทำการบ้านก่อนแล้วค่อยเล่น พ่อแม่มีความต้องการของพ่อแม่มานั่นคือความรู้สึกของพ่อแม่ที่แม่อยากให้รับผิดชอบ ซึ่งเอาจริงๆมันแค่สวิตช์กันเฉยๆอะทำการบ้านไว้ทีหลังแต่ขอเล่นก่อนเขากำลังทำในสิ่งที่เขาอยากทำอยู่ ความอยากของเขายังไม่เกิดในสิ่งที่ต้องทำมันก็เลยมีปัญหากับพ่อแม่ไงที่บ้านใช้การกำหนดเวลาให้น้องค่ะ อย่างที่บอกว่าพอเราไปกำหนดเวลาแล้วถ้าเขาทำไม่ได้ตามเวลาที่เราฟิกมาเราก็จะกลายว่ารับไม่ได้แล้วยิ่งทำบ่อยๆเข้าพอเขาทำไม่ตรงเวลาตามใจเราปุ๊บเราก็จะว่าเขาว่าเขาไม่มีความรับผิดชอบ การจัดสรรเวลาคือคุณพ่อคุณแม่คอยตบๆให้ได้ แต่ถ้าเราไป fix มากเกินบางทีถ้าเรา fix บางครั้งความอยากได้ของเราอาจจะไม่ได้ในทุกครั้ง ดังนั้นถ้าเราไม่ได้ในทุกครั้งเราอย่าไปว่าเขาว่าเขาไม่มีความรับผิดชอบ เด็กบางทีลืมเวลาเหมือนเราดูหนังอ่ะแล้วเราเพลินแล้วดูไปหลายตอนแล้วอย่างเงี้ยลืมไปว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานว่ะลืมไปว่าต้องนอนว่ะเราก็เคยแต่ part นี้เราเป็นคนดูแลตัวเองไงแต่พอเราต้องไปดูแลอีกคนนึงแล้วเราต้องคอยบอกตลอดเวลามันเป็นความเหนื่อยของเราไงพอเราเหนื่อยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเด็กมันไม่มีความรับผิดชอบอ่ะขอวิธีการสอนให้เขามีความรับผิดชอบหน่อยถ้าจะสอนให้เขามีความรับผิดชอบต้องสอนโดยการที่ทำให้เขารู้สึกสิ่งที่ทำอยู่ก็อยากทำและสิ่งที่ต้องทำก็ต้องอยากทำด้วยเหมือนกันต้องเกิดจากความอยากของตัวเองนี่คือเรียกว่าความรับผิดชอบในตัวเองถ้าเด็กถูกฝึกมาดีอย่างพ่อแม่ที่เรียนกับนิกกี้เนี่ยฝึกตั้งแต่ขวบ2ขวบเขาจะมีการจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ดีเพราะเขาถูกฝึกมาจากพ่อแม่ไม่ใช่คำว่าฝึกแบบเหมือนอยู่ในค่ายรอดออันนี้ไม่ใช่มันคือการทำให้เขาถูกเมินอารมณ์บ่อยๆพอถูกเมินอารมณ์บ่อยๆถูกบังคับบ่อยๆมันก็จะทำเพียงเพราะว่าถูกบังคับเฉยๆเขาจะไม่ค่อยฝึกสวิตช์อารมณ์แต่เขาจะทำเพราะโดนกดความรู้สึกไว้แทนเขาจะยิ่งไม่มีวินัยหนักขึ้นเขาจะยิ่งไหลตามอารมณ์หนักขึ้นเพียงเพราะว่าเขาทำตามให้แม่ทำตามให้แม่อยู่เรื่อยดังนั้นมันก็จะถูกกดไว้ถูกกดไว้ความทุกข์มันก็จะมากขึ้นอย่างที่เมื่อกี้นิกกี้เขียนอะมนุษย์ไม่ชอบทุกข์อะมนุษย์ทุกคนไม่ชอบแพ้แล้วคุณทำให้เขาแพ้แม่ตลอดเวลาเลยดังนั้นเขาก็จะกดไว้กดไว้แต่ของ part ของนิกกี้มันจะเป็นการสวิตช์อารมณ์อยากให้ลูกมีความรับผิดชอบอย่างแรกเลยเราต้องไปปูพื้นฐานสมองของเขาให้เขาเกิดการเห็นและรู้จักอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อนว่าอารมณ์เนี้ยมันคืออะไรแล้วมันจะต้องเปลี่ยนผ่านไปเป็นอย่างอื่นก่อนและอารมณ์นี้ยังโฮไว้ได้อยู่อารมณ์นี้ยังรออีกทีหลังที่เราอาบน้ำแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ก็ได้พอสไว้ก่อนดูค้างไว้ก่อนได้พรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่มันคือการที่ทำให้เขาเรียนรู้อารมณ์ของตัวเองและเกิดการจัดสรรอารมณ์ของตัวเองถ้าเกิดอยากให้มีความรับผิดชอบเขาต้องรู้สึกเองปะดังนั้นถ้าเขายังไม่รู้สึกแล้วคุณไปชี้ชี้ชี้บอกอยู่อย่างนั้นน่ะเขาก็ไม่มีความรับผิดชอบอยู่ดีมันก็คือคุณต้องบอกตลอดเวลาดังนั้นความรับผิดชอบต้องเกิดจากความอยากของตัวเองก่อนความรับผิดชอบต้องเกิดจากความอยากที่จะรับผิด และรับชอบมันต้องเกิดจากความอยากเขาถึงจะทำอันนี้เป็นเบื้องต้นคือให้แยกดีๆเนาะว่าแบบเขาอาจจะไหลตามอารมณ์นานไปหน่อยเราก็แค่เตือนเขาเฉยๆหรือว่าถ้าสิ่งที่ต้องทำเขาไม่อยากทำเนี่ย part ที่มันไม่สนุกเช่นอาบน้ำทำการบ้านอะไรเงี้ยไม่เอาเลยไม่ทำเลยอย่างเงี้ยอันนี้ต้องมาคุยวิธีการลง detail แต่ละบ้านละ